สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ หนึ่งหกแปด slotxo Official นะครับ มาวันนี้นะครับแอดจะพามาเล่นเกม Dragon Power Frame นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนะนำนะครับ ที่เราอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ วันนี้แอดเอาทุนมาที่ หนึ่งพันสาม จี พี อ่ะตีเป็น หนึ่งพัน จี พี แล้วกัน วันนี้แอดจะขอปรับอัตราการ bet อยู่ที่เดี๋ยวก่อนหน้า เดี๋ยวก่อนเล่นอ่ะ ขอปรับไป สัก ยี่สิบห้า ก่อนแล้วกัน มาไปกันเลย มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะเข้าโบนัสหรือเปล่านะ เพราะว่าเกมนี้ อ่า คือ การลักษณะเกมนี้นะครับผมก็คือเนี่ยถ้าเราได้สองช่องเต็มแบบนี้นะครับ ช่องที่สามจะมีมังกรมาเปิดให้นะครับ นี่ อ่าโอเค ไป big win เลยครับผม เปิดมา โอ้โห เสียดายมาก หน้าวายน่าจะเต็มอีกช่องหนึ่ง ก็คือฟังก์ชันของเกมนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราได้ สามตัวเต็มสามตัวสองช่องนะครับ เราก็จะมีมังกรมาเปิดให้ แล้วก็การเข้าโบนัสของเรานะครับผมจะต้องเข้าเต็มสามช่องแรกนะครับผมก็คือสามรายแรกนะ ก็คือ ต้องเต็มเท่านั้นนะ ถึงจะได้โบนัสนะ หรือไม่ก็ถ้าเราได้สองช่องนะครับ ก็จะมีมังกรมาเปิดให้ช่องที่สามนะ แต่เราก็ต้องลุ้นกัน แต่ตอนได้โบนัสก็จะพิเศษอย่างหนึ่งคือมังกรจะเปิดให้ทุกช่องเลยนะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้านะครับหรือว่าถ้าเราเข้าช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามก็จะมาเปิดช่องที่สอง ช่องที่สี่ ช่องที่ห้าให้ ทุกคนงงไหม อ่ะ ก็คงไม่งงเนาะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยเล่นเกมนี้บ้างแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนะนำที่อยากจะบอกว่าค่อนข้างที่จะแตกดีมากๆนะ อ่ะ แต่ว่าอัตราการบวกอาจจะน้อยหน่อยนะ แต่ถ้าเวลามันบวกอ่ะ คือบางทีบวกเยอะมาก เปิดมาทีแบบเป็นหมื่นก็มี อันนี้คือต้องลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ส่วนใครอยากจะเล่นแบบแอดแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือไม่ก็รอติดตามที่ท้ายคลิปได้เลย มันจะมีช่องทางนะครับ ในการที่จะไปเล่นตามแอดได้นะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่กดกระดิ่งไม่กด Subscribe นะครับ ก็ฝากนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับแอดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ มา มังกรมา เปิด โอ้โห อ่า คือตัวเล็กนิดเดียวเอง จะเปิดให้ก็ไม่เปิดให้นะ เกมนี้ก็แบบ เป็นอะไรที่แบบ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแตกนะ อ่า แต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาแตกของมันอยู่ แล้วก็อัตราการได้มากได้น้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะครับผม บางทีแบบแอดเล่นบวกไป สี่ห้าพัน อะไรแบบเนี้ย อ่ะ ทุกคนอาจจะมาเล่น อ่า มีกาวิน โอ้โห บวกมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก จี พี นะครับ เห็นไหมเนี่ย เวลามันแตกมันก็จะแตกเยอะแบบเนี้ย แต่ถ้ามันได้เต็มอีกช่องนี้มีมังกรมาเปิดเนี่ย โอกาสลุ้นนี่คือเยอะมาก ฮะ มา มังกร ดูนะคะว่ามังกรจะเปิดตัว L ให้เราหรือเปล่า เชื่อไหมว่ามังกรไม่ได้เปิด L ให้เรา นั่นเห็นไหม แล้วมันไม่มาตั้งแต่รอบเมื่อก่อนหน้านี้ คือเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บางทีแบบเราไม่ต้องไปลุ้นกับมังกรมากนะครับ เราต้องใช้ดวงตัวเองล้วนๆนะ เพราะบางทีมังกรมันก็แบบไม่เปิดให้เรานะ จริงๆ ยิ่งตัวใหญ่ๆนะ อย่าคาดหวังกับมันเลย น้อยมากนะครับที่มังกรจะเปิดตัวใหญ่ๆมาให้เรา โอ้โห เสียดายเนี่ย ทำไมไม่เอาปลามาให้เต็มอีกช่องนึงเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าวันนี้แอดจะเข้าโบนัสให้หรือเปล่านะ อ่า ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสคงจะวนกลับมาเล่นเกมนี้ให้กับทุกคนได้รับชมอีกนะครับผม คือตอนนี้แอดพยายามที่จะแนะนำเกม อ่ะ เสียดายเห็นไหม โบนัสไม่มา คือแอดจะพยายามแนะนำเกมเพื่อที่จะให้ อ่า ได้ครบทุกๆเกมนะครับ ให้ทุก ให้ทุกคนได้ดูว่าฟังก์ชันเกมของแต่ละเกมอะ เกมไหนน่าสนใจนะ มา ขอเถอะจริงๆ อ่า เมกาวินอีกแล้วครับผม บวกมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จี พี รอบนี้ถือว่านางเปิดมาให้นะ อ่ะ โอเค ต้องยกความดีความชอบให้กับนางแล้ว ต้องอวยยศนางสักหน่อยนะ สำหรับมังกรตัวนี้ สงสัยวันนี้แอดไม่เข้าโบนัสแน่เลย ตอนนี้ปรับเบ็ดที่มาขึ้นมาที่ ห้าสิบ จี พี แล้วนะครับ บางทีถ้าสมมติว่าเหลือ สองพัน ถ้าสมมติว่ามันไม่บวกหรือมันไม่เข้าจริงๆนะ เหลือ สองพัน แอดอาจจะต้องขอพอนะครับ เพราะว่าเราได้กำไร หนึ่งพัน ก็เอามา มาลุ้นสิงกัน ไม่น่าจะเปิด อ่ะ เห็นไหม เปิดมาคนละตัว คือแบบทำไมไม่เปิดมาให้อ่ะ ถ้าเมื่อสักครู่นี้เปิดมาน่าจะได้หลายพันอยู่นะ แอดจะพยายามมาเล่นเกมให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้แอดเล่นเกมไหนนะครับ ก็สามารถนะครับผมคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้ามีโอกาสแอดก็จะเล่นให้นะครับผม ก็คือเล่นให้อยู่แล้ว แต่ว่าจะช้าจะเร็วก็คือต้องรอติดตามนะครับผม ส่วนใครที่รอเกมโรม่ายังพูดอยู่เช่นเดิมนะครับ การเล่นเกมโรม่าต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับผม ก็คือต้องรอให้เสียงแอดกลับมาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ อ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานมากๆสำหรับการเล่นเกมโรม่าถึงจะแตกนะครับ แต่ว่าบางทีในการที่แอดเล่นบางครั้ง ไม่ใช่บางครั้งสิ ถ้าสมมติว่าแอดเล่นแล้วแอดดวงดีใช่ไหม อาจจะเข้าเร็วหน่อยอะไรแบบนี้ การเข้าโบนัสของเกมโรม่าคือบอกเลยว่าช้ามากนะครับ ช้าแบบช้าสุดๆเลย มามาลุ้นกันว่ารอบนี้เขาจะเปิด L มาให้เราอีกไหม รอบที่แล้วเขาไม่เปิดมาให้นะ รอบนี้เขาต้องเปิดมาให้เรานะ อ่า big win มานะครับผม big win มา ไปกันต่อ เสียเวลา จริงๆสงสัยน่าจะได้หยุดที่ สองพัน นี่แหละ จริงๆ น่าจะได้กำไรประมาณนี้ น่าจะได้กำไรแค่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าสำหรับหลายๆคนนะครับผมที่เล่นแล้ว อ่า โอเค รู้สึกว่ามันบวกมาสักพักนึงแล้วนะครับผม เราไม่เข้านะครับ แอดแนะนำให้ทุกคนหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า ทำการถอนกันออกก่อน แล้วค่อยฝากมาเล่นใหม่นะ มันจะได้เหลือทั้งทุนเหลือทั้งกำไรนะ พยายามอย่าเล่นต่อนะ อันนี้คือเป็นการรีวิว เป็นการแนะนำเกมสำหรับช่อง หนึ่งหกแปด slotxo official นะครับ มีการแชร์เทคนิค มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่กดกระดิ่งช่องไว้นะครับ ที่ติดตามแล้วแต่ยังไม่กดกระดิ่งช่อง กดกระดิ่งช่องไว้ให้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาแอดมาลงคลิปนะ จะได้ไม่พลาด จะได้มาชมก่อนใครเลยนะครับผม แอดจะพยายามลงคลิปให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ ในทุกๆวัน อ่ะโอเค งั้นเราก็พอกันไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับเกม Dragon Power Frame นะครับ วันนี้เราไม่เข้าโบนัสนะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่า แต่วันนี้เราก็ยังบวกอยู่ ยังมีช็อตที่ว่าเออมันก็ยังแตกอยู่นะครับผม เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แอดอยากจะแนะนำให้กับทุกคนลองมาเล่นกันดูนะครับผม บางทีเข้ามาเล่นแล้ว อ่ะโอเค เข้ากด สี่ห้า ครั้งแล้วมันไม่เข้าไม่อะไรเลย ก็คือไม่บวก ก็คือเปลี่ยนเกมได้ทันทีนะ แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ หนึ่งหกแปด slotxo official ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากช่องทางการติดตามที่ท้ายคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นตามแอดนะครับ ก็สามารถดูที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าดูที่ท้ายคลิปของเราได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ หนึ่งหกแปด slotxo official ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ